วันเพียงเพียง
ชว บนะครับนี่ก็คือโต๊ะตัดผม
เพียง อย่ามายุ่งกับวันเจ้าหญิง
ที่เราได้อัปเดตมาใหม่ล่าสุดเลย
โอ้ย
สีส้ม orange
แกคือคนอ่อน
สวยงาม
วันเพียง
ก็เนื่องจากมันขาดนะครับ ใช้งานมาหลายปีก็อัปเดตแต่ตัวนี้ก็ยังเป็นของเก่าอยู่
ปล่อยพลัง
ก็นี้เป็น generation ที่ 3 แล้วนะครับ
เจ๊ก่อนระเบิดไปหน้าเจ้าชายก่อน
โอ้ยหายใจท้อง
สำหรับ
อย่าระเบิด
ชิ้นแรกก็เป็นสีน้ำเงินที่ซื้อมาตอนแรกนะครับ เป็นสีน้ำเงินทั้งอัน
ระเบิดระเบิดจ๋า
ทั้งตัว แล้วก็เราก็ทำการหุ้มเมื่อ 5 ปีที่แล้ว หุ้มเป็นแบบนี้รวมทั้งหมดนี่ แต่อันนี้เรามาอัพล่าสุดคือ
เฮ้ยเจ้าหาไม่ไหวไม่ได้แล้ว
เอาเบาะกับที่จับนี้ มาอัพเป็นสีส้มเพื่อความสวยงามเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันขาดเนี่ยรอยแยกตรงเนี้ยมันขาด
ฟิว อ้าว
อันนี้เราก็เลยอัพสีส้มก็สวยงาม เดี๋ยวก็จะได้ลูกค้ารายแรกของโต๊ะใหม่
มาสู้กันบนนี้มาห้ามขโมยบอลต้นเจ้าดีเด็ดขาด
ซึ่ง จะตัดผม ให้กับ คนหล่อของเรา
เก๊ฟังเบิดตู
เชิญลูกค้ารายแรกของโต๊ะใหม่นะครับ
ได้บอล ได้สเก็ตบอร์ดมัน
ลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อน ตัวยังน้อยต้องเสริมสักนิด
ตัดให้ใครอ่ะ
เนี่ยนี่คือลูกค้าคนแรกที่ได้ประเดิมโต๊ะใหม่นี้นะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เราได้การอัปเดตตรงนี้เมื่อก่อนมันเป็นที่จับแบบนี้
นี่แน่
นี่แต่เผอิญมันเป็นสนิมเห็นไหม เราก็เลยไม่ต้องใส่เข้าไปแล้ว เลยให้ช่างเขาเสริมให้มันเท่ากันมันก็เลยนิ่มๆทั้งอันไม่มีการเว้า
เย็ด
โต๊ะใหม่สวยงามนะครับ
เย็ด
โอ้ยไม่จะตัดเนี่ย
เย็ด
ไปอ่ะ
เย็ด
อ้าวเอาส่งอะไรครับ
เฮ้ย
เย็ด
ทรงอะไรก็ได้แต่อย่าเอาหัวเกรียน เหมียว เกมไม่จะไปอ่ะ
มันไปไม่ได้ เนี่ย
คิดเล่นเกมอะไรน่ะ
ไปทางนั้นไม่ได้
ไปทางหน้านู้นดิ
เนี่ยเจ๊จะเลี้ยว
จะเลี้ยวทำไมเล่าก็ตรงไปดิตอนมันถูกอ่ะ
เนี่ยปั๊บ นี่
อะไรเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นอะไรของมันอะ
มันต้องเดินไปด้านนู้น
รู้ เนี่ยแต่มันเลี้ยวอะ มันเลี้ยวให้เองอะ เนี่ย
ลูกค้ามา
พรุ่งนี้ทุ่มครึ่งหนูไหวไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
หมดเลย
พรุ่งนี้มี3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
เจ๊เจ๊ โต๊ะใหม่ของเจ้าจินมานั่งดูไหมอ่ะ
อ่ะกายเร็ว
เดี๋ยวข้างนี้อาเกต ทำให้ เย้
มา สู้กัน
เล่นอะไรตัวเธอ
เฮ้ย
เล่นเกมอะไรอ่ะ
ได้แต่ห้ามละโวยของเจ้า
เทล
เทลเลนเนอร์
จินนะ
โอเค
3 ทุ่มพรุ่งนี้
3 ทุ่มครับ
โอเค
ขโมยนะห้ามขโมยถ้าแกขโมย
เกตทำไมไม่โกรธอ่ะ
สองคนนะ
ได้
แบบที่มันเอง
ไอ้บ้า
นี่เนอะเดี๋ยวหัวทิ่มมาอากายเหยียบมาพิง
เย็ดโต๊ะไหม
เนื้อตัดผมตัวใหม่ไหม
ไม่เอาว่าจะตัดทรงอุลตร้าแมน
ไหนกัน
แย่
อุลตร้าแมนตอง
ไออุลตร้าแมนตอง
เนื้อร้องผมที่มันมานะ
พ่อตัดให้วินเนอร์มันเถอะ
ไม่ตัด
ไม่พูดมาหุบปาก
ไม่ตัดแล้วไม่ตัดแล้
ต้องตัดฉันจะตัด
ว ไม่ตัด
ต้องตัดต้องตัด ต้องตัดเลยด้วย
เฮ้ย ไม่เหรอมีเรื่องเหรอ
ต้องตัดทรงนักเรียนเลย
เออพ่อส่งนักเรียน
นักเรียนก็มี
เฮ้ยยิงเลยปุ้ง ปังปังปังให้ดู
แกต้องตัดทรงโมกุล
ไม่ตัด
ต้องตัด
จะตัดทรงทั้ง
โอ้โหกูจะตัดทรง ดู
พ่อตัดแบบทั้งให้หน่อย
อะไรนะ
ที่ผมมันเวกๆอ่ะ สีขาวเนี่ยสีเทา
สีเทาผม
อ้าวเฮ้ยอยู่ดีๆมันก็ลงมาให้ไง มาลงมาชั้นล่างเหรอ เออว่ะลงมาชั้นล่าง เออมันมีชั้นล่างให้ลง
เอ็ดเอาด่านนี้เลยเหรอ
เกมมันเล่นไม่เป็นแต่เกมมันอยากเล่น
เนี่ยถ้าวิ่งในน้ำมันจะช้า พี่กายต้องตัดพี่กายต้องตัด
เกมเล่นหลายครั้งเลย
พี่กายต้องตัด
เกตเล่นไปยาวเลยเดี๋ยวเสร็จแล้วพี่ไอก็จะเล่นกับวินเนอร์ ไปด่านไหนที่เล่นไม่ได้ไม่ต้องเล่นนะ
แต่นี่เกเล่นได้ปะ
เกตเล่นด่านไหนได้พี่กายก็ไม่รู้
เล่นด่านนี้ได้ เกตแน่ใจเหรอ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จ
เอ้า
ถ่ายต้องถ่ายด้วยอ่ะ
ครู
ได้ถ่ายมั่งด้วย
ไม่ได้ค่ะนู่นไปอยู่ตรงกล้องเลย
ครูยุทธยังตัดเร็วกว่าอีกอะ
ไปเต้นหน้ากล้องครับ
ครูยุทธยังตัดเร็วกว่าพ่ออีกอะ
พ่อตัดไม่ค่อยเก่ง
ตัดให้พี่เอิร์ธอะ ไม่เกิน1 นาทีอะ เสร็จอะ
แค่2 นาทีก็เสร็จแล้ว
เปล่าไม่เกิน1 นาทีแต่ว่าไม่ถึง1 นาที
นอนหลับ งะแกที่กายนอนหลับอ่ะ
โอ้ยพ่อคันหูไม่รู้เป็นอะไร
อันรู้ไม่รู้เป็น
ปั๊บ
อันรู้ไม่รู้เป็นอะไร
คัน
นอนหลับเหรอ นอนหลับเหรอพี่ชาย พี่กายนอนหลับเหรอ นอนหลับทำไมอ่ะ เฮ้ยเอานอนหลับอีก พี่กาย ตื่นได้แล้ว
อะไร
บอกว่าตื่นได้
อีกแกไง ปั๊บปั๊บเดี๋ยวไปทำให้ เกตเกตกระโดดขึ้นไปเลย เกตเกตกดย้อนกลับอ่ะ กดเดินถอยหลัง
ก็ต้องถอยหลังแล้ว
แล้วกดเลี้ยวไปอีกข้าง
แล้ว ใน เพราะอะไรนี้
เกตก็กระโดดไป ตลอดแล้วก็เดินตรงด้วย แค่นั้นแหละได้แล้ว
มันจะเป็นหลายรอบอ่ะ
กด speed เลย ทำไมไม่ speed อ่ะ
ตอนนี้สปีดไม่ได้เอ้าอีกแล้วคือ
ก็บอกว่ากดกระโดดหลายครั้งไงที่มันเป็นอ่ะ
กระโดดแล้ว
กดกระโดดแล้วก็กดตรงด้วย
ก็ต้องกระโดดแล้ว
เกตไม่ยอมกระโดดตรงอ่ะ
กระโดดตรงนู้นเนี่ยกระโดด ตรงกระโดดตรง
ปล่อยไปอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวก็เข้าเส้นชัยแล้ว โอ้ยให้เอ็นคอ
นอนหลับอ่ะ คนนี้จับพี่กายนอนหลับตัว
กายดี
พี่กายนอนหลับ พี่กายขึ้นมาบนเนี้ย
ขึ้นไปแล้วไง แล้วก็จะชนะวันเนี้ย
เจ๊ไม่ใช่เจ๊คนเดียว
ๆกายดีๆใช่ไหม
ทำไมแบบสอง
พ่อใช้มันไกลตัดได้ยังอะ ด่านพวกนี้อย่าเล่นมันยาก กิ้งก่าเล่นได้
เจ๊เหรอ
เออ
ทำไมอ่ะ
เกดเล่นด่านอะไรก็ได้ของไอ้เนี้ยเพราะยังไงเกดก็ต้องแพ้ เล่นได้ ด่านเนี้ย
แล้วด่านเนี้ย
เล่นด่านอะไรก็ได้ของไอ้แบบกิ้งก่า
ด่านนี้ก็ได้เหรอ
ได้ เพราะพอเกดเล่นปุ๊บเกดก็แพ้ อย่ามัวตั้ง เกดเขาให้ไปทางไหน เขาหนีไอ้หลามอ่ะ กด speed มั่ง เกดดูลูกศรด้วยเพราะว่าถ้ามันตรงแปลว่ากระโดด ถ้ามันเลี้ยวไปทางไหนแปลว่ากระโดดไปทางนั้น น่ะบอกแล้วยังไงเกดก็ต้องแพ้
อยากพูดถูก
ก็เล่นด่านไหนถึงเวลาบอกว่าเล่นด่านไหนก็ได้ไง
ถ้าแบบรวมกันเล่นได้ปะ
ได้ เย้แชมป์ไกลแล้ว
วันนี้ถ่ายวิดีโอให้พ่อสิ เนี่ยจับถ่ายไม่ต้องกดนะจับเฉยๆ จับไม่ต้องกดนะจับถ่ายที่กาย นิ้วอย่าบังนิ้วอะไรบัง
เอ๊ะเห็นลูกศรว่ามันให้ไปทางไหนอะ
อย่างงี้ ถ่ายนะถ่ายไว้อย่างงี้นะเดี๋ยวพ่อจะตัดผมนะ
กด speed มั้งดิ
หรือว่าไม่ต้องกดอะไรนะแล้วก็ถ่ายเก๊กก็ได้นะถ่ายเก๊กก็หันมาทางเก๊ก นะถ่ายพ่อแอมก็หันทางนี้นะหรือว่า เลยถ่ายเล่นเลยแต่ไม่ต้องกดนะถ่ายเฉยๆ
เอาเกณฑ์ไม่ น่ะแพ้
เห็นเปล่าเห็นพ่อเปล่า
อย่าใช้ speed หมด
เห็นเปล่า เห็นพ่อเปล่าวินเนอร์เห็นพ่อในกล้องเปล่า เห็นไหมจับขึ้นดิเอาขึ้นดิเอาขึ้นอย่างนี้ เห็นไหม อย่าก้มอย่างนี้นะเอาขึ้นไว้อย่างนี้นะ
สองนิ้ว
จะได้เห็นเนี่ยเห็นพี่กายไหม
นิ้วสอง
ดูพี่กายในกล้องนะ โอ้วินเนอร์ก็ถ่ายวิดีโอเป็น หันไปถ่ายเกตบ้างก็ได้นะ กายก้มก่อนลูก
คิดเดินทางนี่
ถ่ายเกตบ้างก็ได้
เดี๋ยวดูลูกศรเขาให้ไป
ถ่ายเกต ถ่ายพี่กายถ่ายพ่อ
ระวังนะหมึกอะ ไงก็แพ้
เออ แพ้
วินเนอร์ถ่ายรูปค้างคาวได้เหรอ ค้างคาวสีส้มอ่ะ
เป็นอะไร
ใช่ป่ะค้างคาวสีส้มอ่ะ พอแอมเห็นในเฟซอะในเฟซของ แม่อะ
แพ้ดิ
วินเนอร์เป็นคนถ่ายเหรอ
ไม่ใช่แม่เป็นคนถ่าย
เหรอ
ข้างล่างสีส้มไม่น่าเห็นปะ
แล้วมัน มาเกาะตรงไหนอะ
เห็น นอนหลับบ
ฮะ บนอะไรอะ หันถ่ายอย่างนี้ถ่ายอย่างนี้หันมาถ่ายอย่างนี้
นที่
บนไหนอะ
ถ่ายพี่กายนี่หันมาถ่ายพี่กาย
วินเนอร์มันนอนหลับบนไหนอะ
บนไดอะที่มันบินขึ้นไปแล้วก็เกาะ ตรงยอดเสาอะ
มันมาจากต้นไม้ป่ะมาจากต้นไม้อะไรอะ ต้นกล้วยหรือต้นอะไร
ตอนนี้ใครปล่อยมันไปแล้วอะ
กด วินเนอร์นี่แหละ วินเนอร์กับงอม ไป
วินเนอร์กับงอมกำลังขังมันอยู่
ปล่อย
ไง ตัวสีส้มเหรอ
ไม่ใช่
โอ้ยพ่อให้ใครเงยมั่ง
ตัวสีส้มมั้ง
ก้มอีกทีนึงเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
<sighs> เมื่อไหร่จะทายเนี่ย เมื่อยคอว่ะ
ถ่ายเสร็จ
โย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 
เดี๋ยวสิถ่ายนิ่งๆก่อน
เมื่อยคอ
มันเกี่ยวอะไรกับเมื่อยคอถ่ายกล้องเขาก็มือใช้มือถ่ายอย่างเดียว
โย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 
พี่กายเท้าพี่กายแดง
โอ้ ย
กายเดี๋ยวมันยังไม่เสร็จเลยนะอีกนิดเดียวเนี่ยข้างหลังอะ
มีหน้าตัด
อะไร
ไม่น่าเสร็จแล้วเล่นกันเลย
หัวแกก็เบี้ยวอะตัดก็ยาก
ลองกลมเอา
พี่กายทำไมพี่กายเล่นด้วย
เนี่ยเสร็จแล้ว
ทำไมมันเป็นแบบนี้
ยกขึ้นดิยกขึ้น
เนี่ย
ไม่ใช่ยกขึ้นดิยกขึ้น
เดี๋ยวพี่กายจะเล่นให้
ยกขึ้นให้เห็นตัวพี่กายเห็นเปล่าเห็นตัวพี่กายเปล่า
เห็น
แช่ชู
เดี๋ยวกล้องข้างบนก่อน
อาตมาบิณฑบาตแล้วครับ
แต่มันเขียวอะ
เขียวไม่เป็นไร กล้องมันจะพังแล้วเอง
มันถ่ายยังไงอะ
อาตมาบิณฑบาตแล้วครับ
นี่กายมาตัดผมก่อน ตลกไหมเนี่ย
ทำยังไงเนี่ย
ไหนในสีอะไร อ๋อไม่เป็นไร ถ่ายตรงนี่วินเนอร์ถ่ายตรง นี่ถ่ายอย่างนี้ตรงนี้
ใกล้เสร็จแล้ว
อย่าเอียง
ออกเทลแล้วเล่นด่านเนี้ยว่าพี่ไอใกล้เสร็จแล้ว แป๊บนึงฮะ
เขาทำอะไรเนี่ย
นิ่งๆฮะนิ่งๆฮะเดี๋ยวฮะจะโดนเตะฮะ
พี่แอมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ โอ้แกนัดคิวไหนเนี่ย1
ก็ออกเลย
ทุ่มอะ
ทุ่ม
สองคน
แล้วมาทุ่มครึ่งนี่นะ
แวม
ตอนนี้ทุ่มครึ่งแล้วนะ
โอ้เพิ่งเลิกงาน
เหลือตอนนี้เหลือได้คนเดียวเพราะว่าเดี๋ยวคิว2
พี่กาย
ทุ่มก็มาต่อไง
ไม่ยกมือขึ้นมา
เพราะ1 ทุ่มมัน2 คน
มองไม่เห็นมือเลย
เชี่ยวเชี่ยวเยอะเยอะ
ตายเลย
ได้โง่ทุกคนแหละ
งั้นวันนี้ขอคนเดียวก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเคลียร์คิวไม่ทัน
พี่กันแล้ว
ลาปวดขา
ไม่เลยกากู
ฮะ
พี่หลงพี่แกสีอะไรอะ
ตรงเฮ้ยปะปีที่ไหน
สี
ปวด
อะไรแกลองดูดิ
โอ้โหโคตรยาวเลย
ใช่สีปีโลกของแกสีนี้แกจำได้อยู่
เป็นลาแบบผมลา
แกดูดิ
นั่นน่ะปีโลกของพี่แกสีเขียวอะ
ไหนไอ้แบงค์อะ
เออ เรือสีเขียว
ที่มีรอยสักตรงหัว
หมวกปีโลแม่งหายไปแล้ว
เฟสไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วพี่
เต็มหมดเลย
พี่ก็ไม่อยากได้ปีโลสีอะไร
พรุ่งนี้ก็ <laughs> เต็มเหมือนกัน
อยากได้สีปีโลสีส้ม
แต่พรุ่งนี้มาตัดนี่ไหมล่ะมาจองคิวไว้
พี่อยากได้ปีโล
ไม่พรุ่งนี้ก็เต็มไปแล้ว
อ๋อพรุ่ง
สีอะไร
คิวเต็ม2
นี้ก็เต็ม
วันเลย
สีอะไร
แดงไง
เทไว้ใหม่
ตัดแถวบ้านมั้ยล่ะ
<laughs> ไม่ทันไม่ทัน
ม่วงไง
อโน
สี
ตัดแถวบ้านมั้ยล่ะ
ม่วงที่เกดอยากได้อะ
ไม่เป็นไรค่อยตัด
มาพี่เนี่ยเดี๋ยวค่อยถ่ายเอง
ตัดวันไหนที่ขาย14ก็เปิดแล้วนะ
เก็ตออกเทลเลย
หาที่ตัดได้แล้วไง โอ้โหดิ
เก๊เข้ามันแดงแบบเนี้ยไม่เป็นไรเลยถ่ายที่กายเนี่ย
ร้อนเลยวันนี้ บอกแล้วก็ปิ้นแม่งเลิกงานแล้ว
เนี่ย
ไหนถ่ายเกสดิถ่ายเกสดิ
ไม่เป็นไรเลย
ให้เกสถ่ายมันดิ
ถอย
เกสถ่ายเลยพ่อกดไว้แล้ว
ว่า
จบไปแค่ มันก็สี
เกสออกทำไม
ไม่ได้ออก
เอาไว้ทำอะไรอะ ทำอะไรอยู่อะ เนาะ
ขยับอยู่
น่าจะโดนทรงซามูไร
เอ้ยอย่าตัดเลยตรงอะไรอ่ะ
เปิดใจเขาเรียกเปิดใจ
ตัวเขาที่แล้วไปเคลียร์เลย แม่ง
วินเนอร์
ติดแล้ววันท้ายพอดีนะยิงหน้าทำดิ
ใจ ไม่ได้ถ่ายใช่
เปิดตรงไม่เปิด
วินเนอร์ ไอ้
เจ๊
แม่ง
วินเนอร์
ถ่ายพี่กาย
ตุ่มกู
พี่กาย
กาย
เด
โยโย่
อย่าไปแยบเด้อ พี่กายจ๋า พี่กาย พ่อ พ่อ บี
อยากพี่ไก่
อะไรแกเนี่ยกาย
อืม
โอ้เลอะหมดแล้ว เดี๋ยวปัดก่อน
เลย